สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สายเขียวเกษตรจริงจังเราพามาอัปเดตดูการกำจัดหญ้าในนาข้าวโดยการตัด รวบไปทั้งข้าวทั้งหญ้าเลยพี่น้อง อันนี้คือเดือนกันยายนวันที่5เราตัดไป ได้1วันครับมันก็จะแตกขึ้นมาอย่างนี้ เวลาผ่านเลยไป ถึง วันนี้นะครับพี่น้อง วันที่19 ตุลาคมออกรวงแล้วครับพี่น้อง ตัดวันที่5 กันยานะพี่น้องตอนนี้ออกรวงแล้ว19 ตุลา ก็จะออกพร้อมกันนะฮะ ตรงที่ตัดวันที่5 กันยาเนี่ย มันยังออกไม่หมด แต่มันก็ออกแล้วครับเกือบหมด เป็นผลลัพธ์ที่ใช้ได้ครับ วัชพืช น้อยลง โดยที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็เห็นหลวงแล้วด้วย หอมมะลิ105ลำต้นก็จะเตี้ย โดนลมโดนฝนก็ไม่ล้มพี่น้อง อันนี้ล็อกนี้คือตรงนี้เราตัดวันที่25 สิงหาพี่น้อง หญ้ามันก็จะ พอสู้ได้ไง ถ้าไม่ตัดนี่หญ้าท่วมแน่นอน นี่เราตัดไปออกรวงแล้ว ตัดตั้งแต่25 สิงหา และ25 กันยาก็ออกรวงเหมือนกัน คือพืชไวแซงนะครับพี่น้อง ข้าวนาปี คือพืชไวแซง ปีหนึ่งทำได้ครั้งเดียวเพราะว่า จะใช้การ ตั้งท้องออกรวง ด้วยแซง กลางวันที่น้อยลง มันถึงจะทำรวงครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง